สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม IO Channel ผมจะมาเล่าความซวยของผมในวันนี้ครับ คืออย่างนี้ครับผม โอ้โห เกือบไม่รอดนะครับ วันนี้ เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะฮะ ผมไม่มีตังค์กินข้าวครับ อย่างเซ็งมากเลยฮะ พอทีนี้จะไปกดเงินที่ตู้ ATM ครับ เสือกกดบัตรผิด เวรไหมล่ะ บัตรที่กูกดทุกวัน เสือกกดบัตรผิด กูผิดได้ไง ถูกเครื่องยึดอีก โอเคครับ ทำยังไงต่อครับ นึกถึงธนาคารเลย ธนาคารจะช่วยชีวิตได้ หลังจากนั้นไปเอาสมุดนะฮะ ATM ไปเอาสมุดบัญชีของผมนะครับ แล้วก็วิ่งไปที่ธนาคารนะครับ ธนาคารที่ใกล้ที่สุดก็ตรงเซฟวันนะครับ เพราะผมอยู่ใกล้ๆเซฟวัน ผมไปฮะ ไปกดบัตรคิว เติร์ดๆ พนักงานถามครับว่า มาติดต่อบริการอะไรครับ ผมก็ตอบไปว่าทำบัตร ATM ใหม่ครับ บัตรโดนยึดครับ ผมก็บอกไปครับ อีก 10 นาทีจะปิดบริการ อ้าว กูซวยละ ไอ้เหี้ย มันเป็นวันเสาร์นี่หว่า เสาร์อาทิตย์นะฮะ ที่โคราชเขาจะปิด เขาทำการถึงแค่ 5 โมงเย็นเท่านั้นนะครับ โอ้โห กูยังเซ็ง ดีมากฮะ แล้วกูทำไงทีนี้ มากดดูที่ True Money Wallet มีเงินอยู่ 5 บาท อ้าว กูซื้ออะไรได้ในเซเว่นวะเนี่ย มีเงินอยู่ 5 บาท ทีนี้ผมก็ยืนเอ๋ออยู่หน้าธนาคาร ไม่รู้จะทำอะไร งง ยืนเอ๋อไป นั่งคิดไปคิดมา นึกได้ฮะ กูมี ม.33 <laughs> ม.33 ช่วยชีวิตครับ โอ้โห ถ้าไม่งั้นวันนั้นผมไม่มีตังค์กินข้าว คิดดู ผมมี ม.33 ก็เลยมาซื้อของกิน เงินลุงตู่แม่งมีประโยชน์มากนะฮะ ใครบอกว่าเงินตู่ เงินของลุงตู่ไม่มีประโยชน์ ท่านก็มีประโยชน์ ท่านก็ทำความดีได้ดู เงินลุงตู่ช่วยชีวิต แหม ถ้าไม่มีเงินลุงตู่นะฮะ ผมคงไม่มีกินข้าวเย็น คงไม่ได้กินข้าวเย็น อย่างซวยมากเลย โอ้โห ผมก็เลยเดินไปซื้อของกินที่เซฟวันมากินแค่นั้นแหละ โอ้โห เกือบซวย สำคัญก็คือผมลืมไง มันลืมได้ไงว่าไอ้บัตร ATM ของผม กดแม่งทุกวันแต่เสือกลืม ขอบคุณลุงตู่มากนะครับ ที่ช่วยชีวิตผม